สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 24 สิงหาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนะครับวันที่ 24 แล้วนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา วันละ2รอบนะครับ2คลิปนะ รอบเช้าก็ 9:30 นรอบบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับอันนี้คือนิเคอิรอบเช้านะครับ 9:30 นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเช้านี้มีเลขอะไรเด่นน่าสนใจไหม ถ้าไม่สนใจก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับวันที่ 24 สิงหาคม 2566 นะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นนะ789 นะครับเน้นที่ 7 กับ 9 นะครับ 1771 2772 3773 4774 5775 1991 2992 3993 4994 5995 นะครับส่วนชุดวินนะครับ 72 134 89 นะครับตามนี้เลยนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะ ครับมาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ เด่นเลขสูงนะ789นะมันก็มาคู่กับเลขต่ำเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5เห็นไหม คู่มันก็คือเลขต่ำเหมือนเดิมนะครับ789นะครับประมาณนี้9ก็คู่กับ1 2 3 4 5เหมือนกันนะครับ คู่กับเลขต่ำนะครับ เลขต่ำมันอาจจะมานะให้ระมัดระวังด้วยอาจจะ1 2 3มาก็ได้นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ จับตรงนี้นะครับเป็นหลักนะ เดี๋ยว จับตรงนี้เป็นหลัก <coughs> นะครับ ตามนี้นะครับในกรอบมันคือเด่นนะ ในกรอบคือเด่น ตามนี้นะครับในกรอบนะ ส่วนอันนี้คือชุดวินนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ รูดวิ่งนะครับอยู่ที่7กับ9นะ ส่วน8เนี่ย ชนชอบค่อยว่ากันนะครับประมาณนี้หุ้นนิเคอิเช้านะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่หุ้นนิเคอิบ่ายนะ สำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็มีเท่านี้แล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีมันนี่มันนี่นะครับรับทรัพย์รับทรัพย์นะครับรับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะขอให้รับประเดิมดีๆนะครับอย่าโมโหอย่างหงุดหงิดให้คิดบวกอย่างเดียวอย่าเย็นๆนะครับและสิ่งดีๆจะตามมานะครับสวัสดีครับ